This not a for GPS thing. You can follow it you drive. This
คุณย่ายังเรียกไม่ถูกเลย อะไรนะ ES อะไร คุณย่ายังเรียกไม่ถูกเลย เขาพูดชัดเจนเลย พอเขาพูดปุ๊บ เรารู้ว่าเขาเก่ง แต่ตัวเราพูดเลียนแบบเขายังไม่ได้เลย เอาสิ
What do you want is this
อะไรนะ SDS อะไรเขาเรียกถูกเลย คุณย่ายังเรียกไม่ถูกเลย
Is wrong. 11 mile. You can completely 11 mile. What you want is Ferrari. Wish.
Yes, yes.
แต่เปิ้นก็บ่เกยไปทดสอบ IQ นะ
This round is 11 miles.
เอาอะไรนะ
คิดว่าประมาณเท่าไหร่ เราดูราคา
เอาของหวานเอาอะไรไหม ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวก่อน นั่งก่อน สบายสบาย อย่าเร่งรีบ
Arrow. This wrong.
วันนี้เดี๋ยวเราก็กินกันแล้วก็แยกย้ายก็นอนใครนอนมัน จะรีบไปไหน
Everyone might have a test on your scale.
ว้าว ขอบคุณนะ บอกว่าของที่เมย์
ใส่ถุงมาเปลืองอีก
ครับ
นี่เอาถุงคืน อย่าวางงู้นอย่างนี้เลย บ้านข้ามรั้วแบบ โอ้โห ป้าใหญ่เนี่ย เกินไปนี่ ยุ่งลูกยุ่งหลาน ทำไป โอ้โห เกินไปละ
เอาเถอะ มันแก่แล้วอะ มันจะยกยับยี่แล้ว
เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้
อ๋อ
This is
หยิบถุงนี่กลับบ้าน โอ้โห
ก็เขาดูบริการลูกค้าไง
เกินไป
ลูกค้าที่นี่บริการดี
ก็รู้แล้ว ลูกหลานเราบ้านเราตรงนี้ ส่งข้ามรั้วไปยังได้เลย ข้างหลังอ่ะ
That's not a heaven.
Not heaven, no.
จะไปหาไอติมหน่อยนะ